โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแพ็คพัสดุกันนะคะ ของน้องคนนี้เลยนะ น้องจัดส่งเป็นแบบแฟกนะคะ มาดูกันนะคะว่าน้องสั่งอะไรไปบ้างนะคะ โอเค เราขอรื้อออกมาก่อนนะ อืม มาดูกันนะคะ ว่าน้องสั่งอะไรไปบ้างเนาะ โอเค ขอเทก่อนละกันนะคะ โอเค เราก็จะมาไล่เลยนะคะ อย่างแรกก็คือ น้องสั่งไปเป็นตัวนี้หนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้เห็ดเห็ดเจ็ดชิ้นนะคะ ชิ้นที่หนึ่งนะ ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สาม ชิ้นที่สี่ ชิ้นที่ห้า ชิ้นที่หกนะคะ แล้วก็ ชิ้นที่เจ็ดนะคะ แล้วน้องก็สั่งเป็น เอแคร์หนึ่งชิ้น แอปเปิลหนึ่งลูกนะคะ มีเค้กนะคะ เค้กจะมีสองแบบนะ จะเป็นคัพเค้กกับเค้กปอนด์แบบนี้เนาะ อ่า มีอุ้มเท้าอีกหนึ่ง มีเป็นโดนัทจีนตัวนี้อีกหนึ่งนะคะ มีเป็นโดนัทเซมมี่อีกหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวนี้เป็นของซันเอ็กอีกหนึ่งนะคะ มีเป็นน้องไอติมอีกหนึ่งชิ้น มีเป็นซาลาเปาสามลูกนะคะ นี่นะคะสามลูกนี้เลยนะ แล้วก็จะมีเป็นไส้ไหลนะคะปังเป็นตัวหนอนไส้ไหลนะ แล้วก็มีเป็นอันนี้ หนึ่งชิ้นนะคะ เป็นโดนัทอีกหนึ่งชิ้น มีแฮมเบอร์เกอร์ สองชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นโดนัทยูนิคอร์นตัวนี้หนึ่งชิ้น มีอุนจิน้อยๆหนึ่งชิ้นนะคะ มีเป็นพีชหนึ่งลูกนะคะ มีเป็นโดนัทตัวนี้นะคะอีกหนึ่งชิ้น แล้วก็จะมีเป็นพรโดนตัดนะคะ เป็นของไอบูมเนาะ น้องก็จะส่งเป็นแบบแฟลตนะคะ โอเคเราก็จะมา แพ็คกันเลยนะคะอย่างแรกเราก็ใส่ของแถมกันก่อนนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ โอเค แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราใส่ของแถมลงไปให้นะคะ นี่ โอเค อันนี้ก็คือจัดเซตว่าของแถมแบบนี้ให้นะคะ โอเค เราก็จะไปดับกล้องไปตอนติดสกอตเทปเสร็จนะคะ โอเคค่ะ ของน้องคนนี้ก็แพ็คเสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุนพรุ่งนี้ส่งให้นะ ใครที่ผ่อนก็ผ่อนหมดส่งของให้นะคะ ในวันถัดไปเนาะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย